จะมาตะลุยบุฟเฟ่ International ซึ่งเป็นร้านหนึ่งในดวงใจของลุงเลย อาหารที่เนี่ยมันเป็นเหมือน fine dining ดีๆนี่เอง อร่อยทุกคำ อร่อยทุกจาน อร่อยทุกเมนู สวัสดีครับ วันนี้เจอลุงอีกแล้วนะ ลุงก็บอกแล้วตามสัญญาลุงจะมาตะลุยบุฟเฟ่ซึ่งบุฟเฟ่ร้านเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ International เป็นร้านหนึ่งในดวงใจของลุงเลยซึ่งถ้าลุงอยากกินบุฟเฟ่อะไรเนี่ยลุงจะต้องมาที่นี่ครับ Copper การเดินทางมา Copper เดี๋ยวบอกก่อนเลย มันเดินทางไม่ยาก Copper จะอยู่ช่วงเลยเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเป็น100 เมตรเนี่ยที่ตึกเซนต์ขึ้นมาข้างบนแล้ว เป็นสถานที่ตั้งของร้าน Copper ซึ่งบอกเลยว่า Copper เนี่ยมันมีอาหารหลากหลายมากมายเลย แล้วจุดเด่นที่นี่คืออร่อยทุกคำอร่อยทุกจาน อร่อยทุกเมนู อย่างที่เด็ดที่ลุงชอบที่สุดก็คือซุปทรัฟเฟิลซึ่งลุงบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในตองอูหรือหนึ่งในกรุงเทพเลยว่าจะหาร้านอร่อยอร่อยที่จับตัวได้ยากที่สุดครับแล้วก็อาหารทุกชิ้นทุกอย่างเนี่ยเขาใช้คุณภาพดี วัตถุดิบดี ทุกอย่างดีไปหมด ถึงเวลาแล้วเนี่ยคนเข้าคิวต่อเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันเลยครับ มานี่ต้องให้มาเร็วฝ่าสักครึ่งชั่วโมงนะเพื่อเป็นการต่อคิวและการจองคือต้องจองทางออนไลน์ของ Copper นะฮะตอนนี้คนเยอะมากเลยคุณลองดูนะฮะแต่ว่าให้เดินเป็นระเบียบ เมื่อเราถึง Copper แล้วทุกคนสงสัยว่าราคามันเป็นยังไงอะไรดูจากตารางนี่เลย ซึ่งบอกเลยว่าเริ่มต้นที่ 999 บวกบวกนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเพิ่มเป็นแพ็กเกจไหนเราก็สามารถเลือกได้อย่างอันนี้แพ็กเกจคือ 1,500 เขาจะให้เราอะไรเราเพิ่มเนี่ยอย่างให้มันปู DIY เนี่ยออกลิเซตหรือให้เป็นเนี่ย lobster set เขาก็จะเพิ่มให้เราในราคานี้นะเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันก่อนเลย โอเค ตอนนี้เราได้โต๊ะนั่งแล้ว เราก็จะมีเบอร์โต๊ะ แต่ก่อนเนี่ยนะฮะบุฟเฟ่ต์พวกนี้เราสามารถตักได้เลย แต่พอมีช่วงโควิดเนี่ยเขาขอคือจะมีเจ้าหน้าที่ตักให้แต่ละจาน หรือถ้าหากว่าคิวมันเยอะหรือต้องทำปรุงสดเนี่ยเราก็แจ้งเบอร์เขาเลย สั่งแล้วเขาจะจดแล้วเขาจะมาเสิร์ฟเราที่โต๊ะ แต่สิ่งที่เราจะไปเสิร์ฟแล้วลุงมาทุกครั้งเลยจะต้องไปกิน เดี๋ยวตามลุงมาดูครับ ตอนนี้เราก็จะมาจ่อแถวจานโปรดของลุงก็คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลซึ่งบอกเลยว่าอร่อยจริงๆ ถ้ามาแล้วนะ อย่าลืมต้องกินให้ได้นะ จะเสิร์ฟคู่กับครัวซอง แต่ลุงมีทีเด็ดมาตรงนี้ ทีเด็ดของลุงก็คือเทมปุระกุ้ง ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเอาเทมปุระกุ้งนะ มาจิ้มกับเห็ดทรัฟเฟิลนะ สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวเราได้แค่นี้เราไปกันก่อน แล้วก็ทีเด็ดของลุงที่ลุงชอบอีกอย่างก็คือก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูและเนื้อ เดี๋ยวตามมาดูเลย ผมว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ที่ไหนเนี่ยส่วนมากเราจะไม่ค่อยเห็นพวกก๋วยเตี๋ยวเรือนะ แต่คิดว่าที่เนี่ยเป็นทีเด็ดของเขาเลย มันมีทั้งเนื้อและหมู ซึ่งเขาใช้เป็นแบบเนื้อชาบู หมูชาบู ใช้เนื้อเกรดดีระดับพรีเมียมครับ แล้วของเขาทำก็คือใช้วิธีอาบน้ำนะอาบน้ำหมูอาบน้ำเนื้ออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูวิธีทำเขาก่อน นี่ได้แล้วครับ ทั้งเนื้อและหมูนะเป็นเกาเหลา ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นเชลฟ์อาหารของอิตาเลียนนะฮะซึ่งมันบอกแล้วมันมีหลากหลายมากเลยคุณดูเลยครับนะฮะเรียกว่ามีทั้งสปาเกตตี้คาโบนาร่าทุกอย่างมีหมดอยู่ในนี้นะฮะ โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นอาหารไทยนะฮะ อาหารไทยมันก็มีหลากหลายมากเลยนะฮะ ข้าวกะเพราวากิวออนเซ็นกะเพราหมูไข่ออนเซ็นอะไรพวกนี้ผัดไทยกุ้งแม่น้ำส้มตำก็มีนะฮะ ลุงจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะฮะ อย่างอาหารที่เนี่ยนะเขาตั้งใจทำอร่อยทุกที่ทุกจาน เพราะฉะนั้นเมนูที่เสิร์ฟแต่ละจานเนี่ยบอกเลยว่าอร่อย เขาไม่ใช่แบบเอามาเพื่อให้มีไม่ใช่นะ เอามาเพื่อเพราะความอร่อยความหลากหลาย ทุกจานกินแล้วว้าวสำหรับลุงนะ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันดู อันนี้ก็เป็นอาหารไทยที่อยู่ในฮอตพอตคือเป็นชามร้อน ซึ่งพร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ที่นี่ใช้ข้าวหอมมะลินะฮะ แล้วก็แกงเขียวหวานไก่ขาหมูพะโล้สองอย่างเนี่ยอร่อยมาก และอันนี้ก็เป็นขนมจีนน้ำยาปูใบชะพู โอเค นี่ได้มาอีกสองอย่างครับ เป็นขนมจีนน้ำยาปูใบชะพูนะฮะ แล้วก็เป็นขนมจีนแกงไก่ครับ อันนี้ก็เป็นโซนซีฟู้ดเย็น ซึ่งก็สั่งได้เต็มที่ ซึ่งเป็นหอยนางรมหอยแมงภู่กุ้ง เดี๋ยวลุงก็เดี๋ยวขอหอยสักสองตัวพอละ โอเค ได้หอย เดี๋ยวเราไปต่อนี่เลย อันนี้ก็คือเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งที่ห้ามพลาดเลย เพราะมีอกเป็ดลมควัน 3 ชั้นลมควัน ขาหมูเยอรมัน แล้วก็คอหมูย่างเอาไปทอดนะ เดี๋ยวลองดู คอหมูไปทอดไม่ได้เอาไปย่าง ปกติป้ายทั้งหมดเนี่ยสั่งได้ทุก shelf แต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะเห็นอยู่ shelf ไหนก็มาสั่ง shelf นั้น แล้วอันนี้เราก็มาถึงนี่แล้ว เป็น shelf ของซูชิเยอะแยะหลากหลายเลย อันนี้1เซตเขาจัดให้ แต่เดี๋ยวลุงจะขอสั่งทุกอย่าง อันนี้ก็คือแซลมอนนะฮะ ฮามาจิ มิทูน่า แล้วก็เป็นหอยเชลล์โอตาเตะนะครับ และอันนี้ก็เป็นมิชาจินะ โอเค ลุงก็สั่งตามนี้ ซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะสั่งได้ทั้งหมดกี่ชิ้นกี่เซลล์ได้ทั้งหมดเลยครับ ตรงนี้ครับ อาหารที่สั่งมาเนี่ยก็มาส่วนหนึ่งส่วนที่จะต้องเสิร์ฟได้ยังมาไม่หมด แต่ที่เนี่ยบอกเลยมีทีเด็ดที่แตกจากที่อื่นง่ายๆเลยคือแค่ station น้ำแตกต่างยังไง เดี๋ยวไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวลุงจะบอกให้ฟังกัน อย่างช่วงนี้เป็นโควิดนะเขาจะไม่ให้สัมผัสกับแก้วน้ำเลย ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็จะเตรียมถ้วยไว้แล้วก็ใส่ถ้วย แล้วเราก็เติมน้ำแข็งฮะ ไม่เอาน้ำอัดลม ถ้าเราเอาน้ำอัดลมเราก็สามารถบอกเขาได้เลยน้ำเขียวน้ำแดงอะไรพวกนี้ได้หมด แต่ลุงอยากจะทานน้ำตรงนู้น อันนี้เป็นเครื่องเดียวนะฮะที่ในเมืองไทยที่บุฟเฟ่เขาใช้ อันนี้เป็นเครื่องเป็นคล้ายๆเป็น
เป็นเครื่องไนโตรครับ
เครื่องไนโตรเพื่อทำให้น้ำเนี่ยมันเกิดฟองเป็นฟองเบา เหมือนจะกินเบียร์เบาๆเลย ชาเขียวมะลินมไต้หวันมีมะนาวงั้นเอาชาเขียวมะลินะฮะ โอเค ลุงได้น้ำแล้วงั้นเดี๋ยวได้เวลาเราไปลุยกันแล้ว ไปดูกันว่ามันอร่อยเด็ดขนาดไหน ซึ่งลุงบอกเลยลุงกินแล้วตลอดเวลาว่าเด็ด วันนี้ก็จะบอกมาว่าเด็ดอีกครั้งหนึ่งครับ ไปดูกันครับ เราก็ได้เวลากินกันแล้ว อันนี้เลยทุกครั้งที่ลงมาต้องสั่งก็คือเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะฮะซึ่งบอกเลยหอมอร่อยมากเนี่ยฮะลองดูได้เลยนะฮะ ถือว่าอร่อยฮะนี่เวลากินเนี่ยเขาให้มากับตัวครัวซองจะให้เซตมา แต่ลุงชอบกินแบบนี้ คือใช้เจ้าเทมปุระนี่แหละจุ่มลงไปความหอมของเทมปุระความกรอบของกุ้งผสมกับด้วยซุปทรัฟเฟิลถือว่าสุดยอด อีกเมนูหนึ่งที่ลุงชอบที่สุดก็คือเจ้านี่เลยครับคือเป็นเนื้อน้ำตก เนื้อน้ำตกที่บอกเลยว่าตะกี้เนี่ยเขาใช้วิธีอาบน้ำความนุ่มของเนื้อจึงจะอยู่ครบและความหอมของเครื่องปรุงหรือน้ำเนี่ยถือว่าเด็ด คือมันนุ่มมากๆแล้วตัวซุปเนี่ยหอมเข้มข้นซึ่งถือว่าเป็นทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่ลุงชอบมาตรงเนี้ย ต่อไปก็จะอันนี้เป็นหมู3อย่างประกอบไปด้วยคือคอหมูทอดหมู3ชั้นอันนี้เป็น3ชั้นคล้ายๆหมูกรอบแต่ไม่ใช่เป็นไปอบน้ำผึ้งแล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็นขาหมูเยอรมันนะฮะเขาจะเสิร์ฟมาแบบนี้3อย่างซึ่งเราสามารถสั่งได้กี่ที่ก็ได้ครับอันนี้ก็คือเป็นคอหมูทอดครับ รสแตกต่างจากร้านข้างนอกไหมอร่อยกว่าเขาชุบแป้งบางๆเอาไปทอดมันก็มีความหอมของแป้งความหนึบของหมูที่เข้ากันแล้วบอกเลยว่าลงตัวนำมาคลุกกับกระเทียมอร่อยมากอันนี้ก็คือ3ชั้นแล้วก็เป็นซอสอันนี้คือซีอิ๊วหวาน เป็นความหนบ ของหมูนิ่มหนังหอมกินแล้วก็เหมือนกับกินหมูหันนั่นแหละฮะแต่ว่าเพียงแต่หนังมันไม่กรอบเท่านั้นเองส่วนเจ้านี่ก็คือขาหมูเยอรมันซึ่งน้ำจิ้มที่เห็นก็คือแน่นอนเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นหนังหมูกรอบๆได้ยินเสียงกรอบไหม อันนี้ก็เป็นซูชิวากิวซึ่งบอกเลยว่าทุกโต๊ะต้องสั่งความใหญ่ของเขานะฮะ เนื้อดีมากครับเนื้อนุ่มนุ่มแทบละลายในปากได้เลยเห็นใหญ่ๆอย่างนี้นะนุ่มแบบทิชชู่เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในไฮไลท์ก็คืออกเป็ดลมควันอาหารที่เนี่ยลุงจะบอกไว้นิดหนึ่งเขาเน้นเสิร์ฟในลักษณะเหมือน fine dining เลยฮะ หอมมากเลยเป็ดลมควันหอมและนุ่มคือถ้าไม่ได้คิดว่ามานั่งอยู่ในร้านบุฟเฟ่ต์นะ ก็เหมือนอยู่ใน fine dining โรงแรมดีๆนี่ครับเป็ดลมควันที่นี่นะคือไม่มีกลิ่นสาบเลยนอกจากกลิ่นหอมควันหอมของควันรากไม้ที่เขาใช้ลมอันนี้เรียกว่าอร่อยครับ อันนี้ก็เป็นเมนู basic แต่รสชาติลุงกินแล้วลุงไม่ basic เพราะว่าสิ่งที่ลุงชอบที่จริงก็คือในอย่างกะเพรากุ้งเนี่ยหอมมากอร่อยมากเลยกุ้งเด้งๆบางคนแปลกใจเอ๊ะมากินบุฟเฟ่ต์ทั้งทีทำไมกินแค่กะเพรากุ้งอย่างนี้เหรอก็บอกแล้วว่ามันเป็นเมนู basic แต่มันมีความแตกต่างคืออร่อยหอมเขาทำผัดออกมาเนี่ยได้ดีดีแล้วก็มันมีความหอมของใบกะเพราหรืออะไรต่างๆเนี่ยลุงกินแล้วลุงติดใจเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลุงชอบที่นี่เลยนะ กุ้งเนี่ยมันเด้งเต็มปากเต็มคำคุ้มมากๆอร่อยมากๆครับอันนี้เราก็ดูเมนูไทยบ้างครับอันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปูใบชะพลูนี่ครับปูเต็มๆเลยปูเน้นๆเป็นน้ำยาแบบน้ำยาทางใต้เลยนะ ถึงเรื่องถึงรสจริงๆนะนี่พอเรากินอาหารไทยเสร็จแล้วอันนี้ก็มาขอเป็นอาหารอิตาเลียนบ้างฮะจะเริ่มต้นด้วยอันนี้คือเป็นสปาเกตตี้ซอสแกะ สปาเกตตี้น้ำมันมะกอกกระเทียมแล้วก็เบคอน เพนเน่นะฮะ น่ากินมาก อันนี้ก็เป็น เซตซาชิมิซึ่งเราสามารถเลือกได้หลากหลายอย่างที่ลุงพูดทีแรกหอยเชลล์ฮอกไกโดครับ สดมากๆเลยครับหอยที่นี่ ตะกี้ลุงก็กินไปแล้วอาหารปกติบางส่วนที่เสิร์ฟปกติไป แต่ตรงหน้าลุงตอนนี้ไหนๆลุงมาที่นี่แล้วลุงก็จะเสนอว่าถ้าสั่งในแพ็กเกจพิเศษของเขาเนี่ยจะได้อะไรขึ้นมาบ้างให้เดี๋ยวเราไปดูกันแต่นี่จะเสนอแค่อาหารก่อนแล้วกันอย่างแรกเลยเนี่ยเขาเรียกข้าวห่อมันปูพูดแบบภาษาไทยนะซึ่งบอกเลยว่ามากับป้าทีไรแกชอบกินเพราะมันหอมมากแล้วก็เมนูเนี่ยถ้าหากว่าไปอยู่ในเมนู à la carte เนี่ยราคาค่อนข้างสูงเพราะว่าใช้มันปูอย่างดีอ่ะการวิธีกินของเขาอย่างเช่นนะห่อข้าวนะฮะ ลุงก็จะห่อข้าวแล้วก็ลุงจะราดด้วยมันปูนะฮะ โอเคพอลุงห่อราดด้วยมันปูปุ๊บอันนี้ก็เป็นไข่นะไข่ปลาไข่กุ้งอะไรแล้วแต่บางร้านอันนี้ก็เป็นสาหร่ายนะฮะมันก็รวมผสมผสานอยู่ในตัวเนี่ยอันนี้ก็ดีฮะไข่เหมือนกันไข่กุ้ง ประมาณนั้นแล้วเราก็เติมซอสอีกนิดนึงอันนี้ครับเป็นคล้ายๆแบบเป็นคล้ายๆน้ำมันซอสของเขาอ่ะเนี่ยพอได้เป็นหนึ่งคำเนี่ยฮะเป็นองค์ประกอบซึ่งบอกเลยว่าอร่อยมากสำหรับมันปูตรงนี้ฮะ ก็มีความลงตัวหอม หอมสุดๆส่วนเซตเนี่ยเป็นไฮไลท์ของที่นี่อีกอย่างเลยคือเป็นคาเวียร์ทาง Copper เนี่ย เขาสั่งโดยตรงจากประเทศฝรั่งเศสนะฮะซึ่งเห็นไหมฮะมันจะมีตามีระบุยี่ห้อของเขาเลยเขาทำมาเพื่อ Copper เราไปกินที่อื่นอาจจะไม่มีแต่ Copper มีนะฮะมันจะอยู่ในเซต เขาก็มีการจัดเซตมาให้เลย อันนี้ช้อนส้อมช้อนเนี่ยเป็นช้อนพลาสติกนี่ก็เป็นพวกชีสสารพัดชีสของเขาน่ะนะ ทั้งชีสทั้งหอมแดง ต่างๆนานา นี่ตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นการกินที่บอกเลยว่าพิถีพิถันหน่อยสำหรับการจะละเลียดกับสิ่งนี้นะ อันนี้เป็นความชอบของส่วนตัวเลยว่าใครชอบไม่ชอบยังไง แต่ว่าเวลากินมันก็ประมาณนี้กินแบบลง IG ก็ได้ กินแบบเช็คอินก็ได้ อร่อย มันก็ผสมผสานกันอร่อยครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจานพิเศษอีกจานหนึ่งก็คือวากิวกับโฟกา เป็นวากิว top โฟกาเขาบอกแล้วไงว่าอาหารที่เนี่ยมันเป็นเหมือน fine dining ดีๆนี่เอง เรียกว่าหาไม่มีอีกแล้วอะบอกตรงๆเลยนะ มันก็เลยไม่ประหลาดใจหรือแปลกใจเลยที่ว่าคนที่บางทีอยากจะมาทานบุฟเฟ่เนี่ยจะต้องมีการจองยากนิดหน่อย แต่ว่าไม่ยากมากก็ลองดูเปิดจองอยู่เรื่อยๆนะฮะ ได้เนื้อเกรดดีอย่างดีกับโฟกาทุกอย่างมันผสมผสานกันลงตัวมาก อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกจานหนึ่งเป็นเมนูพิเศษที่อยู่ในแพ็กเกจสูงๆขึ้นไป มันก็คือ lobster อบชีสซึ่ง lobster อบชีสเนี่ยนะบอกเลยว่าเขาทำออกมาได้ดูดีมาก lobster เนื้อแน่นๆ ไม่มีคำบรรยายต้องมาลองกันเองครับที่ Copper Buffet วันนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยครับกับบุฟเฟ่ในระดับพรีเมียม บอกเลยว่าบุฟเฟ่ที่เนี่ยไม่ใช่บุฟเฟ่โรงแรม แต่เป็นบุฟเฟ่ร้านที่ว่าคิดว่าดีที่สุด อร่อยสุดสำหรับลุง เพราะว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบที่เป็นพรีเมียม สายบุฟเฟ่ต้องมาที่นี่เลย Copper ครับ ครั้งต่อไปลุงจะไปที่ไหนยังไงก็ตามติดตามลุง แล้วก็อย่าลืมนะ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามลุงได้เลย เพื่อลุงจะได้ไปต่ออย่างสนุกสนานนะฮะ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ